เฮดังๆค่ะ ราคายางประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ราคาปรับขึ้นนะคะ จะปรับขึ้นกี่บาท ไปรับชมรับฟังกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ราคากิโลกรัมละ 46 บาท 10 สตางค์ค่ะ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน เมื่อเทียบกับราคาของวันที่ 5 ตุลาคม 65 นะคะ ซึ่งอยู่ที่ 45 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม สรุป วันนี้ 6 ตุลาคม 65 ราคาปรับขึ้น 20 สตางค์ค่ะ ถัดมาเรามาเช็คในส่วนของราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% อยู่ที่ 47 บาท 88 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนอยู่ที่ 50 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% อยู่ที่ 42 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ดีใจกับพี่ๆน้องๆชาวสวนยางทุกท่านนะคะ 45 บาทกว่ามานานหลายวันแล้ว วันนี้ขึ้นมา 46 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย